มาเรียบร้อย เอยโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางจูดทุกๆคนทุกๆท่านนะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Rebirth Champions X กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้า map นี้ท่านผู้ชมฮะแน่นอนเลยว่าในคลิปแรกเนี่ยผมถูกแบบนะ ถูกผู้พัฒนาเนี่ยหลอกแดก Robux ไปพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเจ้า map นี้เนี่ยเรียกได้ว่าสายฟรีก็อยู่ได้แบบอยู่ได้จริงๆท่านผู้ชมฮะสามารถที่จะแบบทัดเทียมกับผมได้แบบสบายๆเลย ไม่จำเป็นจะต้องแบบมาเทพทรูอะไรได้ขนาดนี้เลย ไม่จำเป็นท่านผู้ชมฮะซึ่งในคลิปนี้แน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าผมนั้นได้ทำการ AFK นอกรอบอย่างหนักหน่วงเลยก็ว่าได้จนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าแทบจะปลดล็อกแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ฮะมาพร้อมกับอัปเดตใหม่นั่นก็คือดินแดนใหม่นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าดินแดนใหม่เนี่ยคือดินแดนอะไรและดินแดนใหม่จะมีในเรื่องของ World Boost อยู่ที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะเพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยอัปเดตที่แล้วนะครับน่าจะเป็นดินแดนของ Magic หรือว่าดินแดนของเวทมนต์ถูกไหมท่านผู้ชมฮะซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ damage เยอะที่สุดหรือว่าการคูณคลิกเยอะที่สุดเนี่ยของผมนั่นก็คือเจ้าตัว Magic Immortal นะฮะซึ่งมันคูณอยู่ที่ 387 ล้านคลิกเลยท่านผู้ชมฮะถือว่าเยอะใช้ได้เลย แล้วก็เจ้า map นี้เนี่ยได้เพิ่มระดับใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็คือระดับกาแล็กซี่ท่านผู้ชมฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันตันที่ระดับ Toxic ถูกไหมแต่ว่าในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะมันสามารถที่จะไปสู่ระดับกาแล็กซี่ได้แต่ต้องใช้ถึง 5 ตัวนะครับก็โอ้ยากเอาเรื่อง วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมายที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ ส่วนในเรื่องของการอัปเกรดท่านผู้ชมฮะก็ต้องยอมรับตรงนี้เลยว่าราคาการอัปเกรดเนี่ยแพงแบบแพงมากท่านผู้ชมฮะในเรื่องของการคูณคลิกเนี่ยผมเพิ่งจะอัปเกรดไปแค่ 26/35 เท่านั้นท่านผู้ชมฮะขั้นที่ 27 เนี่ยใช้ gem อยู่ที่ 800 QD ซึ่งผมเล่น AFK ไปนอกรอบก็หนักพอสมควรนะยังปลดล็อกไม่ได้เลยคิดว่าน่าจะต้อง AFK อีก 2-3 วันนะถึงจะได้ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาดูอัปเดตใหม่ด้วยแต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะก่อนที่จะไปดูอัปเดตใหม่ผมก็จะแนะนำวิธีการเล่นสำหรับสายฟรีนะครับก็คือ 1 สิ่งหนึ่งอย่างที่อย่าลืมนะครับนั่นก็คือดินแดนที่ 3 หรือว่าดินแดนแอตแลนติสเนี่ยมันมีในเรื่องของร้านค้าออร่าอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะคือในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเดินผ่านไปแล้วไม่ได้ซื้อนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยพามาแนะนำแล้วกันนะก็คือเจ้าออร่านะครับจะช่วยการคูณคลิกขึ้นมาถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะแต่มันก็น่าจะเยอะแหละเพราะว่ามันจะคูณอีกทีหนึ่งกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะสมมติว่าสัตว์เลี้ยงคูณ 200 ใช่ไหมแล้วมาคูณกับเจ้านี่สมมติว่าคูณ 2 แล้วกันนะในเรื่องของ Galaxy Aura อย่างเงี้ยจาก 200 ที่ได้จากสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะกลายเป็น 400 ที่ตัวเราอะไรประมาณนั้นเลยท่านผู้ชมฮะถือว่าออร่านี้มีประโยชน์มากๆนะครับและที่สำคัญมากกว่าออร่าท่านผู้ชมฮะอย่าลืมในเรื่องของขวดยานะครับซึ่งขวดยาเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของ booster นั่นเองท่านผู้ชมฮะเจ้าแบบนี้เนี่ยดีตรงที่ว่าสายฟรีอยู่ได้แบบง่าย มากๆท่านผู้ชมฮะสังเกตที่มุมขวามือผมตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ Click Potion Luck Potion Rebirth Potion Gem Potion Pet XP Potion อะไรพวกนี้นะครับเรียกได้ว่าได้มาจากการซื้อขวดยาเหล่านี้ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมฮะคือเป็นอะไรที่ดีมากๆและที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการมารับของรางวัลที่เป็นกล่องเนาะก็คือเข้าไปรับรางวัลในดินแดนนั้นๆแหละโอเคท่านผู้ชมผมคิดว่าผมแนะนำวิธีการเล่นแบบสายฟรีไปพอสมควรแล้วจริงๆก็ไม่ต้องแนะนำก็ได้เนาะมาท่านผู้ชมฮะอัปเดตในครั้งนี้อัปเดตในเรื่องของดินแดน Heaven หรือว่าดินแดนสวรรค์เข้ามาท่านผู้ชมฮะซึ่งเพิ่มมาแค่ดินแดนเดียวนะเป็นอะไรที่แอบเซ็งนิดหนึ่งแต่หวังว่ามันจะมีอะไรให้เราได้ทำนะหวังว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมฮะแล้วดินแดนนี้วู้มี World Boost คูณอยู่ที่ 30 เลยส่วนดินแดนของ Magic เนี่ยรู้สึกว่าจะคูณอยู่ประมาณ 20 กว่าแม้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดไม่ใช่ดินแดนนี้ดิคูณอยู่ที่ 20 เท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะแต่ว่าดินแดน Magic เนี่ยมีในเรื่องของ Pet Machine นะครับหรือว่าการแบบนะ Lucky Draw นะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงตั้งแต่ระดับ rare จนถึงระดับ Secret ได้เลยท่านผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนว่าผมมีเจ้าสัตว์เลี้ยงระดับ Secret มาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้จากการเปิด Pet Machine นะแต่ไปเปิดไข่แล้วได้มา Cyber Immortal นะครับเจ้าตัวนี้เป็นระดับ Secret ท่านผู้ชมฮะซึ่งมันอาจจะคูณน้อยไปแล้วท่านผู้ชมแต่อย่างน้อยก็ขอมาขิงหน่อยแล้วกันนะว่าผมเปิดได้แล้วนะนั่นแหละนะมันเป็น Secret ของดินแดนเก่าก็คงจะไม่ได้ใช้งานแล้วท่านผู้ชมฮะเพราะว่าดินแดน Heaven เนี่ยน่าจะมีสัตว์เลี้ยงที่บวกตึงตังกระมังซักผ้าแน่นอนท่านผู้ชมฮะและนี่คือสัตว์เลี้ยงของดินแดนสวรรค์นั่นเองท่านผู้ชมฮะหน้าตาเนี่ยโอ้โหเรียบง่ายและดูแบบ simple มากๆเลยนะท่านผู้ชมฮะใช้คำนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าไข่ทุกฟองเนี่ยมันมีระดับ Secret ซ่อนไว้อยู่นะครับก็น่าสนใจนะว่าเจ้าไข่ Secret ของดินแดนนี้เนี่ยมันจะคูณเท่าไหร่คือมันน่าจะคูณแบบเยอะมากๆเลยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้มันก็คูณค่อนข้างเยอะมากแล้วไงต่อให้เป็นระดับธรรมดาเนี่ยมันก็คูณเยอะนะแต่ก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคูณเท่าไหร่กันบ้างแต่เอาเป็นว่ามันคูณเยอะพอสมควรเลยท่านผู้ชมฮะมันไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มแล้วถูกไหมนอกจากดินแดน Heaven อันนี้ถูกไหมเดี๋ยวนะอัปเดตมาแค่นี้เองเหรอร้านค้าแหละร้านค้าโอ้ Exclusive Shop ฮะ 5 Star นะครับถ้าเกิดใครจำคลิปที่แล้วได้เนี่ยผมหลังหักกับเจ้าสัตว์เลี้ยงระดับ Exclusive ภายใน 2 นาทีท่านผู้ชมฮะผมซื้อสัตว์เลี้ยงระดับ Exclusive มาใช้งานได้เพียง 2 นาทีมันก็ตกกระป๋องแล้วนะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันหักหลังผมดัง แบบนี้เลยอ่ะแบบนะคอหักไปเลยท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ซื้อในเรื่องของ Exclusive Pet ละกันนะซึ่งในคลิปนี้ผมคิดว่าเราคงจะมาเปิดไข่กันแบบรัวๆแล้วกันเนาะซึ่งเจ้าไข่ฟองนี้มีราคาอยู่ที่ 1 SP คลิกก็ easy ไหมเพราะว่าผมมีหน่วย N เลยโอเคเดี๋ยวเปิดแบบ auto มาละกันนะครับและแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าผมจะตั้ง auto delete ในเรื่องของ Common Uncommon แล้วก็ Rare แล้วกันนะผมคิดว่ามันน่าจะบวกไม่เยอะและแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่า Game Pass Lucky เราก็มีหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นฮะในคลิปนี้นะครับ Mythic ออกแน่นอนเบนนี่การันตีท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวลองเปิดสัก 30 นาทีดูซิว่าเราจะได้เจ้าตัวระดับ Mythic มาหรือเปล่ามาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกัน เปิดปุ๊บ What เดี๋ยวมันสีทองทองมันสีทองทองเดี๋ยวนะ หรือว่าผมคิดไปเองท่านผู้ชมฮะ อ๋อ มันคือเจ้าตัวนี้เหรอ ได้แบบ golden มา อ๋อ เราได้เจ้าตัว Legend แบบ golden มา เจ้าตัวนี้คูณอยู่ที่ 42 ล้านคลิกเลยเหรอ อร่อยนะถือว่าใช้ได้ท่านผู้ชมฮะ โอเคท่านผู้ชมฮะ แน่นอนเลยว่าคอนเทนต์ในคลิปนี้จะไม่มีอะไรมากฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไข่ไปแบบรัวๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะดวงดีได้ของดีมาหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวขอใช้เวลานั่งเปิดไข่สักพักใหญ่ๆแล้วกันท่านผู้ชมฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เรา AFK เปิดไข่มาทั้งสิ้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลประกอบการการ AFK เปิดไข่ 30 นาทีของผมเนี่ยจะได้ในเรื่องของตัวอะไรมาบ้างนะครับ แต่ก็แอบเห็น spoil นิดๆแล้วนะว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้างท่านผู้ชมฮะคือผมได้เจ้าตัว Mythic มาแล้วท่านผู้ชมฮะแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เจ้าตัว Mythic มาแบบระดับไหน ซึ่งต้องย้ำกันอีกครั้งท่านผู้ชมฮะว่าเจ้าตัวระดับ Mythic เนี่ยโอกาสออกมันอยู่แค่ 0.0397% นะครับ อันนี้ผมมีการคูณ lucky อยู่ที่ 5.3 เลยนะ ก็ถือว่าคูณ lucky ขึ้นมาเยอะ มันก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นมานะครับ โอเค ซึ่งผลประกอบการฮะ มันชื่อว่าอะไรเอ่ย มันคือเจ้าตัวไหน มันคืออันนี้เหรอท่านผู้ชมฮะ Angel Overlord ท่านผู้ชมฮะ ระดับ Mythic อันนี้คือแบบระดับธรรมดาด้วย ถือว่ามันน่าเสียดายพอสมควรเลยท่านผู้ชมฮะที่ไม่ได้ออกมาเป็นระดับ golden แต่ก็ต้องขอชมนะครับว่านี่แค่ระดับธรรมดาท่านผู้ชมฮะ คูณถึง 150 ล้านคลิกเลย ถ้าเกิดเป็น golden เป็นระดับ toxic หรือระดับ galaxy เนี่ย โอ้โห ผมไม่อยากจะคิดภาพเลย โอเค ซึ่งตัวอื่นที่ผมได้มานะครับ ก็เดี๋ยวนะ ว้าวผมได้เจ้าตัว Angel Dragon แบบระดับ Golden มาท่านผู้ชมฮะ ซึ่งเจ้าระดับ Golden เนี่ย มันคูณอยู่ที่ 80 ล้านคลิกเลย แต่เดี๋ยวก่อนเรายังไม่ได้กด craft all ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดผมกด craft all เนี่ย อาจจะได้เห็นอะไรที่ดีกว่านี้ ลองกดดู กดเรียบร้อยฮะ และโอ้เดี๋ยวนะ พอกด craft all มาแล้วท่านผู้ชมฮะ อันนี้น่าตกใจมากท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเจ้าตัว Epic เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้คือกลายเป็นระดับ Galaxy แล้วถูกไหมเลเวล1นะฮะ คูณอยู่ที่ 160 ล้านคลิกเลยนะครับ คูณพอๆกับเจ้าตัว Angel Overlord ที่เป็นระดับ Mythic เลยท่านผู้ชมฮะ แต่อย่าลืมนะ นี่คือระดับ Galaxy เลยนะ คือ craft มาเป็น Galaxy แล้วถูกไหม แล้วก็ถ้าเกิดเจ้า Angel Overlord เนี่ยกลายเป็นระดับ Golden หรือระดับ Toxic ได้นะครับ ผมว่ามันน่าจะ คูณสักประมาณ 500-600 ล้านเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะเดี๋ยวต้องรอดูกันว่ามันจะคูณเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดใครที่เปิดได้แล้วและรวมกันแล้วเนี่ย damage เท่าไหร่นะครับสูงสุดของเจ้าตัว Mythic ที่เป็นระดับกาแล็กซี่เนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้ท่านผู้ชมฮะโดยรวมแล้วนะครับอัปเดตในครั้งนี้ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมฮะอัปเดตแค่ดินแดน Heaven เข้ามาก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะก็สำหรับในคลิปนี้ฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปมาใหม่ออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องของผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.